ดูวือวือเด้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้น้องญาญ่านะคะ จะมาทำชุดอะไรคะลูก
ชุดเจ้าสาว
ชุดเจ้าสาวฟูฟ่องสีชมพูพิงค์เหรอคะ ก่อนอื่นเดี๋ยวเรามาดูวัสดุอุปกรณ์กันเลย
จริงๆเนี่ยเราใช้เป็นขวดน้ำสเปรย์จูก็ได้นะคะ
ค่ะ ขวดน้ำสำเร็จรูปเหรอคะ อันนี้ของน้องญาญ่าค่ะ อันนี้ของคุณแม่ค่ะ
น้องคนนี้ ขวดน้ำเปล่าก็ได้ค่ะเป็นนี้ค่ะ
ค่ะลูก
ถ้าใหญ่ๆอย่างนี้ก็เอามาตั้งตอนนี้ก็ได้ค่ะ
เอามาตั้งตรงนี้ก็ได้เหรอคะ <laughs> ก่อนอื่นนะคะ เดี๋ยวเราจะตัดปากขวดน้ำออกไปค่ะ
นี่เนี่ยก็เอามา ได้ประมาณนี้เดี๋ยวแม่ตักให้ยาย่าด้วย
ค่ะ นี่
อย่างนี้ค่ะ
ประมาณนี้นะคะ
ขวดนี้เป็นเจอยี่ของแม่เป็นอันนะ
ค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูว่าตุ๊กตาเนี่ยเข้าไปในขวดน้ำได้หรือยัง สังเกตว่าตุ๊กตาเนี่ยเข้าไปยังไม่ได้ เพราะฉะนั้นเราต้อง กรีดขวดน้ำนิดนึงเพื่อที่ให้ตัวของตุ๊กตาเข้าไปได้นะคะ
เจียเจียหน่อยยาย่าเจียว
อ่ะค่ะ เดี๋ยวของแม่ก่อนนะคะ ก็ นิดนึงนะคะ กะ กะพอประมาณ ประมาณสามเซนติเมตรอะค่ะ เนี่ยค่ะ เพื่อที่จะให้ตัวตุ๊กตาเนี่ยสามารถเบียดเข้าไป ถ้ายังไม่ได้อีกก็ลองดูเนี่ยค่ะ ได้แล้ว
ค่ะ
ค่ะ ตอนนี้นะคะเราได้ขวดน้ำที่เข้าไปกับตัวตุ๊กตาได้เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้คุณแม่นะคะ ใช้ตุ๊กตาเนี่ยประมาณความสูงเนี่ยประมาณ สามสิบเซนติเมตรพอดี
คนหนึ่งค่ะ
เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยนะลูกนะ ย่าใส่ได้หรือยัง ยังเลย เดี๋ยวช่วยน้องญาญ่านิดนึงนะคะ
ไรแอน
โอ้ยใส่เอง อ่า โอเคค่ะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะนำตัวตุ๊กตาเนี่ยออกมาก่อนนะ เพื่อที่เราจะทำเสื้อให้กับตุ๊กตาก่อนนะคะ อ่า ได้คุณลันแล้วค่ะ น้องย่าใส่เสื้อให้เขาก่อนค่ะลูก
ค่ะ
ตัดขนาดกระดาษกะให้พอดีนะคะ
ค่ะ
สวมไปที่ตัวของตุ๊กตานะคะ แล้วใช้สกอตเทปแปะค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำที่ส่วนของกระโปรงกัน ตอนนี้ส่วนของตัวตุ๊กตาด้านบน เสร็จแล้วนะคะ จากนั้นค่ะ นำกระดาษทิชชู่ค่ะมาแปะ นี่ค่ะ ที่ล็อกด้านบนแค่ล็อกเดียวในประมาณสามเซนติเมตรเนี่ยนะคะ
ของใคร
เดี๋ยวคุณแม่จะทำให้ดูนะ
อันนี้ของอ่ะ เดี๋ยว
ที่ส่วนด้านล่างที่เป็นกระโปรงนะคะ เดี๋ยวเราจะนำกระดาษทิชชู่เนี่ย
ใส่ใส่เป็นอันนี้ก็ได้นะคะ
มาติดกาวแล้วแปะด้านบนค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เก็บด้านบนเข้าไปเลยนะคะ ช่วงบนเสร็จแล้วต่อไปเราจะมาทำตัวพลิ้วๆด้านข้างของกระโปรงนะคะ อืม ก่อนอื่นนะคะ เราจะใช้กระดาษทิชชู่แผ่นใหญ่นะคะ
ไม่ได้ไปใส่ใส่หนึ่ง
กว้างประมาณสามเซนติเมตรค่ะ
ดูหนึ่งตาเลย
ความยาวนะคะ หมดแผ่นของกระดาษทิชชู่เลยนะคะ หลังจากนั้นค่ะ เราก็จะตัดกระดาษสาค่ะ
ตามมายิบ
ส่วนกระดาษสานะคะ กว้างประมาณ สองจุดห้า เซนติเมตรนะคะ ยาวประมาณ ห้าสิบ เซนติเมตรค่ะ ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราจะนำกระดาษสาเนี่ยมาติดลงบนกระดาษทิชชู่นะคะ ขั้นตอนการทำก็คือ เดี๋ยวเราจะทากาวที่กระดาษทิชชู่นะคะ ทากาวความยาวประมาณหนึ่งเซนติเมตรนะคะ ของกระดาษทิชชู่นะคะ หลังจากนั้นเราก็จะเอากระดาษสาเนี่ยมาแปะค่ะ นี่ แล้วเราก็ค่อยๆทำอย่างนี้นะคะ พับย่นเข้าไปค่ะ ไล่ไปเรื่อยๆนะคะ ห่างกันประมาณหนึ่งเซนติเมตรค่ะ แต่ละ อ่า แต่ละพับของเขาเนี่ยนะคะ
ทาข้างกงกับบางอย่าง แปะแปะ ให้มันสวยงาม คุณย่าตัวนี้
อืม
เฮ้เฮ้เฮ้
เฮ้ย น้องญาญ่าทำอะไรอยู่อะลูก
นี่ค่ะ
ทำอะไรคะ จะทำอะไรบอกคุณแม่ก่อน
นี่ค่ะนี่ค่ะเป็นอย่างนี้
<laughs> เป็นอย่างนี้จะทาจะติดอะไรบอกก่อน <laughs> จะติดอะไรที่ตรงนั้นคะ
แต่ติดคุยค่ะ
จะติดคุย <laughs> ติดหุยที่ไหนหุยหนูอยู่ไหนลูก หุยอยู่ไหน
นี่ค่ะคุย
โอ้ย
เรียบ
เอาหุยหนูไปลูก เอาหุยหนูไป <laughs> เอาหุยหนูไปก่อน นี่นะคะ ตอนนี้เราทากาวเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวคุณแม่จะสาธิตให้ดูนะ
ยายาใส่ว่าคุยแม่
หลังจากนั้นค่ะ
แม่ชอบคุยไหม
ค่ะ อ่า เดี๋ยวนี้นี่คุณแม่สาธิตอยู่นะคะ นี่ลองดูค่ะลูก หลังจากนั้นนะคะ นี่ค่อยๆกดเข้าไปอะค่ะ ห่างกันประมาณหนึ่งเซนติเมตรนะคะ
คุยหนู
ค่ะ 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 เสร็จแล้วก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ หลังจากนั้นก็จะแห้งสักพักนะลูกนะ แล้วค่อยเอามาประกอบกับขวดน้ำที่มีอยู่นะคะ ทำอย่างนี้ไปสักหนึ่งขวดใช้ประมาณเจ็ดแผ่นด้วยกันนะคะ เจ็ดแผ่นที่เป็นอย่างนี้นะคะ โอเค เดี๋ยวกาวแห้งก็จะแน่นแล้วนะคะ เดี๋ยวค่อยทำต่อค่ะ ตอนนี้นะคะ กระดาษที่เราพับไว้เมื่อกี้ในส่วนของกระโปรงเนี่ยแห้งแล้ว เดี๋ยวเราจะทำต่อนะคะ วิธีการทำก็คือ เดี๋ยวเราใช้กาวทาด้านบนเนี่ยค่ะ นะเวลาติดมันจะเหลือเศษด้านล่างอยู่นิดนึงนะคะ เพราะว่าคุณแม่ตัดให้กระดาษเนี่ยกว้าง กระดาษทิชชู่ข้างล่างกว้างสามเซนใช่ไหมคะ ข้างบนในสองจุดห้ามันก็จะเหลือด้านล่างอยู่นิดนึงนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวคุณแม่จะติดจากบนลงล่างนะคะ ใครจะติดจากล่างขึ้นบนก็ได้แล้วแต่ถนัดแล้วกัน แต่ถ้าเราติดจากบนลงล่างเนี่ย มันจะเหลือส่วนต่างนะคะ ให้เราติดต่อกันไปเรื่อยๆไงคะ อันนี้คุณแม่ติดด้านบนก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาทำกันเลยนะคะ
แม่
คะ อุ้ยจะมาหลับอะไรตรงนี้ <laughs> จะมานอนหลับอะไรตรงนี้นะคะลูก โอ้ยดูท่าหลับของลูกแม่สิ <laughs> ทำไมหลับแล้วทำปากมุบมิบ ไม่หลับแล้วทำปากมุบมิบคะ พอแล้ว ตื่นมาทำต่อได้แล้วค่ะ โอ้ย ค่ะน้องญาญ่าสวยหรือยังคะ
สวยแล้ว
สวยแล้วค่ะ ตอนนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะให้แห้งสักพักนะคะ เราจะใช้กรรไกรเนี่ยตัดตามรอยที่เรากรีดไว้ครั้งแรกนะคะ แล้วก็จะสวมตัวตุ๊กตาเข้าไป แต่ทีนี้นะคะ ตรงเสื้อตุ๊กตาเนี่ยยังไม่เสร็จขั้นตอนค่ะ ต้องเอาเสื้อที่เป็นระบายระบายสีชมพูเหมือนกันมาติดนะคะ อ่า เดี๋ยวเราจะใช้สกอตเทปในการแปะด้านบนนิดนึงเนี้ยนะคะ ตัดให้พอดีแล้วก็แปะเลยนะคะ นี่ค่ะในส่วนของเสื้อเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ อ่า โอเคค่ะ เดี๋ยวหลังจากนั้นเราจะใช้ตุ๊กตาเนี่ยใส่เข้าไปในกระโปรงของเขานะคะ อ๋อ ตอนนี้ตัดออกมาแล้วเรียบร้อย เดี๋ยวเราจะใส่ตัวของตุ๊กตาเนี่ยเข้าไปนะคะ เสร็จแล้วเนี่ย โอเคค่ะ อันนี้สวยแล้ว เดี๋ยววันนี้เราต้องบ๊ายบายก่อนนะ อีกตัวหนึ่งหายไปไหนแล้วยังทำไม่เสร็จเลย นี่อีกตัวหนึ่งเอาย่างยังทำไม่เสร็จเลยค่ะ
สวัสดีค่ะไว้เจอ
อ่ะบ๊ายบายก่อนทำทำบ๊ายบายบ๊ายบายก่อนเร็วย่า อ่ะบ๊ายบายแทนค่ะ บ๊ายบาย